นอย่าให้ต้อง อกหักให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทุกคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเรา โอ้ มัวเสกคาถามหาตะปัน ใครไม่ให้รางวัลให้ไอ้นั้นบวมเปล่ง หน้าท้องให้ลายพลอย นมแล้วก็ห้อยตรงเตงผัวให้หนีเที่ยวเก่งเล่นปอกเด้งให้เสียเจ้า มือ
อีแม่อีแม่เรายันของของจน เราเลยเอามาให้สองเช้า
เอาใส่ละไปออกมาทำแม่
สวัสดีนะพี่น้องเอ้ยทำสูงไม่ใหญ่หมดจ้ายายมอดพรคุณเดช
เดี๋ยว ปฏิบัติยายหอดยายแม่ยังใส่สิบสี่สิบห้าวันนึงอะนะ
เอาคนนี้ดิ
ฮะ
นี่
ไม่ยัง
อายุอายุเนี่ยพอสอเกิดคุณ
เอาว่าสิบสี่สิบห้าว่านักร้องมาประกวดเนี่ยนะ
เออเออ
พศสิบสี่
พศสิบสี่
อุ้ยเท่าไก่แกงเลยเว้ย
นี่ว่าเท่าพวกนี้ตกคำว่าเท่า
เออ
อันนี้ก็ผัวเขากูเลยนี่
นี่นะผู้ใส่เสียสงกรานต์พร้อมเลย
ยืนหัวเตอะหัวเดิน
เออซื้อมาจะได้ไรแล้ว
คืออันเท่าอ้วนผัวเขา
เอาแล้วซื้ออวนติ
แม่น
ซื้ออีหลีแล้วซื้อว่าจะไหน
อ้วนอัว
นามสกุลแล้วเด็
มั่วหน้างาน บัดขึ้น เมียบอกว่าไปกรีดยางเด้อเท่าตอนหกทุ่มนะ
เออ
จังสิละ
เออ
ส่งลงเส้นเล่งไปจังสิละ
เออ
ไปจังได้ตื่นเช้ามาเมียไปตรวจเบิ่งมันบ่เป็นอย่างพระนา
มันเป็นหยังกันน่ะ
ไปกรีดต้นยูคา
มันก็สิต่างกันเยอะดอกเว้ยเนาะต้นยูคามันก็บ่มีหยังคือหยังพาราแล้วเว้ย
เอาเมายังว่าบ่ฮู้ว่าต้นหยังเป็นหยัง ดีก็บ่บ่บ่ไปกรีดต้นเสาไฟฟ้าอีกบัด
อัน โอ้
แม่นหยังอีกผู้ใดอีกบัด
อันนี้เท่าหยังซะเนี่ย
เอากูมาทางนี้มาคือ มาคือพ่อจะได้พิจารณาดู อันพี่น้องกูเบิดนั่งอยู่นี่
เออ พี่น้องไปได้สั่น
นี่สองคนนี่ล่ะพี่น้องมึง
นี่เราผู้สิพาข่อยผู้อยู่น้ำข่อยต้นแกงได้
นั่นแหละพี่น้องเป็นยังไงเบิ้งสบายดีไหม
ไม่สบายจะมาดูคุณเหรอ
อันนี้ก็ได้ถามข่าวถามข่าวเฉยๆดอกเอ๊ะท่านนายอำเภอนั่งอยู่ไหนเนาะท่านนายอำเภอวารุณี เห็นว่าจะมานั่งดูดาวอ่ะ
เราบ่นั่งเบื้องยากแล้วเราสิเปลี่ยนสูตรมาเปลี่ยนอยู่หน้าห้านแล้วอ่ะ
เนี่ย วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายท้ายสุดแล้วพี่น้องที่นี่คนก็หลายหลายมีใครเฝ้าบ้านมึงไหมเว้ย
จ้ะ บ่มีแล้ว
เออระวังเขามาปาดเอาเนื้อหัวเจ้าเด้ออยู่บ้าน นั่นแหละจังที่ละก็เป็นงานเป็นบุญเนาะบ้านเฮาเนาะ
เออ เสียงแซวแซวหลายสิ่งของเรียนของใส่ของสอย
พระเจ้าเสียงอะไร
แนวซื้อมากินกับเพียบพร้อม
นั่นแหละ
เออ
เอาถ้าใครไม่สบายยายจะบอก
เป็นหยัง
ไปขี่ชิงช้าน่ะ
โอ้ยกินยาสนุกเว้ย
ขี่ชิงช้ามันจะสบาย <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องทั่วโลกร้อยแปดสิบประเทศ
โอ้พี่น้องทั่วโลกเอาโลกของเราเนี่ยมีร้อยแปดสิบประเทศเหรอ
เขาว่าอย่างนั้นแหละ
อุ้ยมีกี่จังหวัดนะครับ
ก็มียโสธรสารคามขอนแก่นบ้านี่ ถามว่า ทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ยมันร้อยแปดสิบประเทศรวมทั้งประเทศไทยเราได้ อืม
ไปถามไปสลัด
เออกูจะว่าสามร้อยประเทศแต่สร้างกูเพียงไม่อยู่น้ำกูเนี่ย
ทางว่าดอก
ยายมอดได้เดินทางมาจากโคราชพี่น้องเอ้ย
จ้า
สมัยทุกวันนี้เขาไม่ให้ไปเผาจุดเผาป่าเด้อเผาทุ่งนาก็บ่ได้
ใช่ นั่นรณรงค์ดีที่สุดเลย
ขันเห็นควนบ่ได้เด้
เป็นหยัง
เทศบาลไปโลดพี่บ่พี่บ่พี่บ่ จ้าเขาจุดอย่าง จุดพร้อมทื่อๆก็บ่ได้
บ่ได้แล้วเนาะมันเป็นยังกับฝุ่นละออง
พยายามเขาที่ไถมันไถมันไปเหยียบหนามเขาเผาหนามเขาน่ะนะ กูจูดในน้อยๆนึงก็ไปดักของกูม่อนของกูวันนี้ ที่ให้กูเอาไปฝังอยู่ใส่หนาม
เจ้าแห้งในเพื่อนนั่งอยู่นี่
เอาหน้าเพื่อนอยู่นี่นะเออแค่ที่พี่น้องเอ้ยเดินทางมาเขาก็ให้จูดมาแล้วแต่ว่ามีป้ายหนึ่งง่ายลงรถบนทางยังมาโซเฟอร์มันบ่จอด
จ้ะ อยู่มองไหน อยู่มองไหน
พูดอยู่เลยขอนแก่นไป
จ้ะเขาเขียนว่าเขาเขียนว่าไหน
เขาบอก ไว้ขันมึงจอดแล้วมึงได้หวานกูแล้ว
ใช่ครับ
ไฟแล้วตำเมา
บ้าที่เพิ่นห้ามอยู่
เอามาเขียนบอกกูนะ
เขียนว่าจะไหน
หยุดเผาป่ากันเถอะ นี่อยู่ป้ายเดียวแหละมึงบอกไอ้จุด
ไอ้ที่ว่าหยุดก็คือห้ามเผานะครับ
ห้ามเผา
เออ
เสียงตำรวจดังๆเหมือนกัน
เป็นอย่าง
หยุดตรวจใช่ไหม แต่ว่าก็ยังตรวจอยู่
เอาเขาเขียนว่ากำลังตรวจใครสิไปเจ้าตรวจมาเนี่ย
เขาก็เขียนแต่ตัวมันถึงกำลังตรวจ
รณรงค์ในเด้อ
เออย้าย
สงการสงการ
ย้ายมาว่าปึ๊บหิวเข่าแห้งพี่น้องเข่าเซเว่นอยู่นั่น
จ้ะ นะ
ยวนสร้างสูง
เออ
จังได้จังมีหดมอเตอร์ไซค์ขายจะเป็นทันสมัย
บ้าที่มอเตอร์ไซค์ที่ไปขายที่เซเว่นจะหาว่าไปตัวอะไรใหญ่
โอ้ยอย่ามาหาเถียงนะ
เอาก็เถียงกันแล้วก็ไปซื้อคือกันเนาะ
ก็มันหิวเข่าหิวเข่าก็เลยไปซื้ออยู่เซเว่นน่ะเอามาให้อีนางเคาน์เตอร์มันกินเงินมันถามขายมอเตอร์ไซค์ให้ยายเนี่ย
ถามมาจากไหน
ยายเวฟไหม กูก็เลยบอกว่าโอ้ขี่บ่เป็นดอกลูกเอ้ยขี่เป็นแต่จักรยานกูว่า
โอ้ยไอ้ที่เขาถามแล้วเขาถามว่าโอ๊กบอโอ๊กบอ
บ่รู้แล้วบ้านกูเอิ้นหมกหมอเนาะ
เฮ้ยร้านค้าร้านขายกันเต็มเป็นระเบียบเรียบร้อยจัดอยู่ในอยู่ในกินเพียบพร้อมหลายสิ่งหลายอย่าง
เออก็ดีใจน้ำเพิ่นนี่ความสะดวกของพี่ของน้องผู้ใดหิวก็ไปซื้อกิน
แน่
เออคือที่ขายของดีดอกมือนี่
ขายดีนะที่ยืนเขายังแม่ค้าแม่ขายยืนสลอยแสดงอยู่บ่ได้ขายเขายันลูกชิ้นเน่าอยู่แบบว่า
เอา เอาเอาจังสิตัวมาคืนนี่เขาเล่นอยู่ไสก่อนอยู่อันไอ้นู่นน่ะน้องน้องน้องแสง
น้องแสงน้องแสง
อันขอนแก่นเนาะอุดรโอ้อุดร <laughs> อุดรพี่น้องเอาสูตรไม่ใช่หมดไปใส่เพราะอะไรไม่ยืนขาแข็งไปนี่เด้
จ้ะ เอาบอกคนไปจะตนสร้างคนยืนอยู่
เก็บของเนี่ยกลับบ้านตั้งแต่เดี๋ยวนี้แล้วกันเอาสูตรไม่ใช่หมดใส่นั่น
เอามีสูตรดี
นี่ว่า
ห่วยสูตรดี
แม่ค้าเอ้ยเอาสูตรไม่ใช่หมดไปใส่เด้อ
เออ
รับรองหมดเดี๋ยวนี้ละ
ใส่สูตรแบบไหน
เขียนป้ายติดไว้ทุกร้านเลยคือกันหมด
หมดเลยติดว่า
เออ โรงทาน ท่านมาเปิดมาเตะปากอีมอดโลด กูนี่แหละไปเข้าแถวก้อนหมู่
มักคักเนาะกันของฟรีกับลูกท่านนี่เนาะ
ดีก็กูเอาซาเล้งมาพร้อม ขนแม่งกลับบ้านอย่างเดียวของฟรี
ไปทั้งลูกทั้งหลานสิ
อันนี้คือกันนี่
ไม่ยัง
อย่าคิดว่าเขาฟรีซื่อๆเด้อ
เออ
ขาออกเขากำลังเอารถสังกะสีมาล้อมขึ้นเดี๋ยวนี้
อ้อมเด้อ้อมเรียบร้อยแล้วเด้
อ้อมแล้วยังไม่ทันได้สุดจังเลยเขาก็ถึงเราเขาเก็บเงินมาเนี่ยเอาน้ำก้นบาท
บ่เก็บเราได้เพื่อคนใจดีแม่นเก็บมาเนี่ย
เด้เอานายอำเภอนักพัฒนาตัว
แม่น
เออนายอำเภอวารุณี
นั่น
สุดล่า
จ้ะ
เออ
ผู้งามผู้งามเด้
นั่นแหละเพิ่นก็เป็นนักพัฒนาเบิ่งแย่งพี่น้องเจ้าซ้ำสูงเฮานี่ให้อยู่ดีมีสุข
จ้ะ นั่น จะไม่ก็จะขึ้นเป็นผู้ละเป็นปลัดจังหวัดเป็นรองผู้ว่าผู้ว่าต่อไป
อุ้ยเป็นผู้ว่าโลด
แม่นเป็นผู้ว่ารถแล้วใจดีแง่
นั่นแหละ เอาจังซี่ง่ายมากนี่เด้อ
ได้ยัง
ง่ายอยากจะฟังหมอลำไหม
แต่ฟังหมอลำ
เออยายมาจากโคราชไอ้
มาถึงมองแล้วครับลำเพลินสุดยอดนี่คือลำเพลินสาวหน่อยเป็นบันแพงแต่ตอนนี้คอนเสิร์ตอยู่ครับหมอลำหมอลำดอก
อืมนะ ไม่เป็นไรลำให้ยายก่อน
ให้คอนเสิร์ตแล้วก่อน
โอ้ยลำซา
คอนเสิร์ตแล้วก่อน
เราพ่อจะเปิดพม่านกั้ง
ยายมา
ให้คอนเสิร์ต
เห็นคนนั่งหลบฟังลำ